สวัสดีค่ะพี่น้องจบแล้วนะคะ ลูกทิพย์ เอ่อพ่อทิพย์พี่น้อง เหตุเกิดจากสำนักงาน ทะเบียนราษฎร์กลาง ที่ตอนนั้นระบบได้มีการลั่น ลั่นเลขบัตรประจำ ตัวประชาชนเนาะ เอออย่างที่เฮาเฮาได้ฮู้นั่นล่ะแล้วมันมีการกรอกมือด้วย ด้วยอิหยังด้วยพนักงานราชการนั่นล่ะพี่น้อง และ บังเอิญว่าชื่อกับนามสกุลเนี่ย มันเป็นชื่อกับนามสกุลเดียวกันเขาก็เลยจับเอามาใส่ เบิ่งติล่ะจับเอามาใส่แบบง่ายๆคำอธิบายแบบง่ายๆเลย เออถ้าเช็คแล้วว่ามันบ่ถูกต้องก็ไปแก้ไข อันนี้คือคำชี้แจงของ จำตำแหน่งเพิ่นบ่ได้เนาะก็สิเฮ็ดงานในทะเบียนราษฎร์เพิ่นนั่นล่ะอะ แต่ข้อยคิดว่าเจ้านี่เว้าง่ายๆคักเนาะลางเทื่อลางอย่างก็บ่ได้มีความรู้บ่ได้มีการตรวจสอบอยู่โดยตลอดก็เหมือนกับครอบครัวที่เขาโดนว่าเป็นพ่อทิพย์เป็นลูกทิพย์เป็นอิหยังจั่งซี้อะที่เขาออกมาเว้าถึงเรื่องนี้กันก็ประมาณว่า เหมือนกับว่าตัวพวกเขาเองก็ไม่ได้เช็คเพราะว่ามันบ่มีเลขที่บัตรเนาะเออพ่อก็บ่มีเลขที่บัตรแม่ก็บ่มีลางคนก็มีลางคนก็บ่มีแต่ก็อย่างว่าแหละบ้านนอกคอกนาเราใช้ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วบ่พยายามสืบเสาะหาได้อย่างพี่คนที่เขาเอ่อมีปัญหาในเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าน้องเขาบ่ได้มีการเสียชีวิตแล้วเขาได้มีการไปแจ้ง เออแจ้งตายหรือต้องการจัดการมรดกเขาก็ไม่อาจจะรู้เลยว่ามัน ว่ามันมี ความผิดพลาดแบบนี้ ในทะเบียนบ้านของเขาเนี่ยมันมันมีเนาะ เออแต่ว่าในทะเบียนราษฎร์กลับมีข้อมูลในลักษณะแบบนี้แล้วก็เฮ็ดให้การดำเนินเอกสารดำเนินอิหยังเป็นไปด้วยความแบบลำบาก อ่ะบอกง่ายๆเป็นด้วยความลำบากและบ่หนำซ้ำมีการอ่าเว้าทำลายจิตใจของเขาโดยที่บ่ได้มีการตรวจสอบอย่าง ถูกต้องอย่างว่าแหละเนาะ เออยังก็คิดง่ายๆคนในทะเบียนราษฎร์คิดง่ายๆว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องสาวแอบไปท้องหรือเปล่าแอบไปนู่นแอบไปนี่หรือเปล่าคือเว้าคล้ายๆว่า ลางเทื่อถ้าบ้านเราก็เว้าใส่ร้ายผู้ตายเนาะผู้ตายมันลุกขึ้นมาเถียงบ่ได้ แต่บัดนี้ก็ตรวจสอบกันแล้วบ่มีผู้ใดสวมสิทธิ์ไผบ่มีผู้ใดเป็นพม่าบ่มีผู้ใดเป็นต่างด้าวก็คือทั้งหมดเป็นคนไทย แต่ข้อผิดพลาดเกิดจากทะเบียนกลาง ที่จับเอาชื่อจับเอานามสกุลเนี่ยมาโยง เออเฮ็ดให้เข้าใจผิดกะยังดีที่ว่าเจ้าตัวอีกคนนึงเขาก็ยังอยู่เป็นแม่ของลูกอยู่ แต่ว่าบังเอิญว่าตอนนี้เขาใส่นามสกุลคนละนามสกุลแล้วสาเหตุเพราะว่าเลิกกับอดีตสามีเนาะแล้วก็เอ่อเป็นความโชคดีที่ว่ามีรายการมีสื่อมีหยังสิบ่ซั้นข้อยคิดว่าบ่สามารถหาข้อสรุปแล้วก็บ่สามารถดำเนินการอิหยังได้เลยทั้งสองฝ่าย เออ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เดือดร้อนอีหลีเนาะพี่น้องก็อย่าลืมไปเช็กเอกสารของเจ้าของเด้อข้อยนั่งฟังอยู่ข้อยก็ปวดหัวแทนพวกเพิ่นแต่ข้อยก็เหลือโตนคนที่เขามาแจ้งความหรือว่าที่เขาเป็นผู้เดือดร้อนเป็นเจ้าทุกข์เป็นญาติของผู้เสียชีวิตนี่เนาะ เออบ่แม่นว่าการที่เขาแล่นพึ่งทนายเขาจะบ่เสียเงินเสียทอง การที่เขาแล่นขึ้นเหนือล่องใต้ในการตรวจเช็กในการดำเนินเอกสารในการโดนเอ่อคำเว้าดูหมิ่นน้ำใจ พวกนี้เขาก็ต้องมาโดนแบบนี้มันบ่สมควรเลย จริงๆ ถึงแม้จะเป็นหน่วยงานของรัฐ แต่คุณก็บ่ควรปากพล่อยมากเกินไป คุณควรจะดูก่อนว่าพ.ศ. นี้มันเป็นอิหยังแบบนี้ ลักษณะแบบนี้คือยังไง ต้องอธิบายหรือบ่ถ้าเจ้าของบ่ทันมีความรู้บ่ทันมีหยังก็บ่น่าสิฟันธงไปเว้าในลักษณะแบบนั้นน่าจะมีการสืบมากกว่านี้ สืบค้นค้นมากกว่านี้ อย่างว่านั่นแหละ เฮ้ย มันเกิดจากข้อผิดพลาดเนาะ อืม แล้วก็เหมือนกับเขาก็บ่ได้ตั้งใจบ่ได้อิหยังให้มันเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก็อย่างว่านั่นล่ะ เออก็ดำเนินการแก้ไขกันไป จบๆกันไป คงจะฟ้องร้องบ่ได้ดอก ถึงแม้จะมีช่องทางกฎหมายในการให้ฟ้องร้อง แต่ก็คงเป็นไปได้ยากเนาะ อย่างเราเรารู้ดีนั่นล่ะ